พี่น้อง ตอนนี้แม่มอนกับนางหลา มาหากินเด้อ เข้าป่าออกทงไฮ่ทงนา นี่ออกมา ทงนาน้องปูน้องปลาคนในบ้านนี่แหละบ้านแม่มอนนี่แหละ มาหาขุด <laughs> กระปูกับแป้ง โอ้นางหลาอยู่หลุมเพิ่น ขี่รถมารถก็ติดจักบ่ได้เลยพี่น้องมาหอดนี่เลยติดจักบ่ได้รถก็ได้
ไปบ่ฮอดห้วยแล้ว
ว่าสิ ไปบ่หอดห้วยซ้ำ ที่แรกว่าสิลงห้วย รถไปบ่ได้เลยพอแห้งสิได้จูงขึ้นเมื่อ <laughs> เอ้ย รถก็เก่าคนก็แก่ ไปไปเบิ่งนางหลาคุด แดดแดดเด้อพี่น้องเอ้ยแดดแท้แดดว่า ออกมาเล่น เออบอนหลายเนาะอยู่นี่ ออมเป็นบ่บอนอันนี้ หึ ออมขั้นได้นี่เนาะกินบ่ได้ได้เนาะ
ออมบ่เป็น
ขั้นแม่นบ่
บอนหวานน่ะแหละออมเป็น
เออ
ออมว่าอันบอนหวานอยู่เฮือนน่ะเป็น สบายดีพี่น้องมาหากบหากระปูหาหอยหาเขียดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยว่าสิลง ลงห้วยรถลงบ่ได้เลยรถติดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลยหาตามทุ่งนาเนี่ยพี่น้อง
ไปหวยไปบ่ฮอดหวยซ้ำ โอ้ยไปตาจากสอนแท้เนาะน้องนี่นะกุ้งแท้สิมีหลาย
ได้ยังหาต่อ
นี่ มีแยง กุ้งหลายเด้นี่มีกุ้งได้แบบนี้ กบจักก็มีไปจักป่าบอนนี่ล่ะ จักก็มีหูกบไปจักอยู่บนป่าบอนนี่ มันสิอยากอยู่แบบนี้ได้กบนี่อยู่ มันสิมักอยู่แบบป่าบอนแบบสี่ได้ มาหาเบิ่ง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่หน้าแซวๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็ไก่ ออกมานอนหน้านะเถียง นี่ เถียงนอนหน้า ออกมาส้มธรรมชาตินำกันเด้อ ทงไห้ทงหน้า นี่แหละ บ้านนอกบ้านนาเขาก็เป็นนั่นนี่แหละ อยู่น้ำทงไห้ทงหน้าหากินน้ำทงไห้ทงหน้า <laughs> หาก็บ่ได้เนาะ บ่ได้มีการมีงานกะเหตุการณ์เหตุงานโรงงาน บ่ได้บ่เหตุงานกะหากินหาหน่อไม้ลงห้วยหน่อไม้ก็อึดแต่เด้อพี่น้องเด้อยามนี่นะ บ่มีแล้วอึดหน่อไม้นะ บ่มีแล้ว
อ้าวหิวเจ้า
กระปูกับแป้งก็อึด ไปไปนำกัน เลาะทง เอองัวเกียนตัวนี้งามอะไร
ไปห่วยแล้วมันบ่ฮอดแด
งามอะไรงัวเกียนตัวนี้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เขาอยู่ โอ้ยนี่กับผู้น้อยกันนี่
หาขวดหาเขี่ยพี่น้องเอ้ยเขี่ยในตามอัน ห้อยงัว ตามห้อยห้อยงัวห้อยควาย อย่างนี้เขา ขวดหาเขี่ย อึดแต่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นจักโตล่ะ เป็นทรงเขียดสีเขาใช่เนาะเพราะว่าบ่เห็นเนาะ ห้อยควายนะมันมีใบตองปกมันน่าสิมีเขียดเขา บ่เห็น อึด ยังก็อึด อึดไปเบิดเปลี่ยนไปเบิด
ตัวน้อย
เห็นบ่
เออ ตั้งแล้วบ่
ฟัง
นี่พี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว
หาขวดเลยหาขวดน้ำห้อยงูอ่ะพี่น้องเอ้ย
เอามันต้องเป็นของนี้เอ๊ะ
อึดเถอะเด้ ขวดไร้ห้อยยังบ่เห็น อึด ลงมาหอดหวยเลยพี่น้อง โซะเบิ่งเขียดทราย มันสิมีบ่หรือบ่ หวย หวยเลาะไปพุ่นแหละไปตามห้องอันนี้แหละ ขึ้นไปนี่ก็ทงหน้าอีกนี่ นี่หวย หวยเต้าถ่านเพิ่นเอิ้นหวยเต้าถ่านแม่มอนก็บ่ฮู้ เพิ่นพาเอิ้นแล้วก็เอิ้นเนาะ นี่ขึ้นมานี่ ไร่นา นี่มีแต่เถียงนาคนออกมาอยู่นาเนี่ยเผาถ่านก็จะออกมาเผาถ่านอยู่นา เห็นบ่พี่น้องเถียง เป็นนา
อันกินแมงจุจีอยู่นี่เขาก็บ่มักเลยซะ
คุยจะจีขี่คุยพี่น้อง <laughs> คุยแมงจุจี คุยเบื้องต้นเป็นคุยนั้นสิเห็นตัวมันอยู่จาก ตะกี้สิว่าแต่คุยหนึ่งนี่บ่ให้เว้าเลย บ่ละลายเลยแหละอันนี้เบิ่งว่าฮะ บ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ย
อืมแมงชอน
อืม อึดพี่น้องเอ้ยหาหยังก็บ่ได้ กบเขียด ปูกระแป้ง อึดมันยังเป็นน้ำเคมีบ่มันตายเมื่อบ่เขาใส่ยาเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่ปุ๋ยหั่นนะ มันตายมันบ่รู้ว่าแนวใดเนาะ จังว่าบ่มีก็บ่มีแท้ๆ หากินยาก
ไม่ใช่กระปูคายกระปูดำแม่
ก้นกระปูพี่น้อง กระปูดำ
เออตัวแม่
เออบ่
อืม
คิดว่าฮู้กระปูค่ายบ่แม่นเนาะกระปูดำ
อืม ได้ประกังหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยนี่
ได้ ได้ยัง
นั่น
อ้าว <laughs>
นี่อืม นี่
ได้ไปกั้งน้อยก็
นี่นี่นี่
เอาเอา
นี่
โอ้ยกำลังสิอ้างพี่อ้างน้องได้ไปกั้งน้อยไปเฮ็ดหลุดมือซ้ำ
นี่ นี่ นี่
เอ้ยได้ไปกั้งน้อยก็เฮ็ดหลุดมือ
มาจริง
มันว่าได้แล้วน้ำปานนี้นะงมบ่เห็นมันดอก <laughs> จกอันนี้ฮู้บ่กินนี่
โง่นะมันมันส่วนดิน
เออมันส่วนดินโดนขี้ตม
ก็มันชุ่นมือเขาจะทีแรกเรียกว่ามันมีปลา
อืม <laughs> ใช่
นี่ตัวน้อยนี่
<laughs> ได้ปลากั้งน้อยพี่น้อง
อืม ได้ โตหน้าโตชี้
มาบังพี่น้องปิงจับนางหล่ามานะปิงค่ะ มานะปิงนี่ กระเดิบกระเดิบอยู่
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องเห็นบ่ตะลึงบ่พี่น้อง
เฮ้ย สร้างว่าบ่ย่านเนาะนางหล่าเอ้ยแกงขึ้นไปไกลๆเฮ้ย
อืม
ปิงจับแข้งเพิ่นดึงออกพี่น้อง <laughs> บ่ไหวแล้วแม่มอนน่ะย่านเฮ้ย ใส่ได้ละบ่
ได้แล้วพี่น้องเราเห็นรุดไปค่ะ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกแล้วก่อน
<laughs> แม่มอนบ่ลงน้ำมันย่านปิงพี่น้อง <laughs> จับกล้องไก่ งมเอาจนได้ตัวเพิ่นเฮ็ดหลุดมือนะ เก่งอีหลีซูซี่อีหลีเนาะ <laughs> ย้ายมานี่อีกพี่น้อง <laughs> เอาเบิดเห็นอีหยังเอาเบิด เฮ้ยเมื่อยพี่น้องบ่ายโมงกว่าแล้ว ยังได้อีหยัง เบิ่งในพี่น้อง ได้แต่กระปู หาหอบทีบหาก็ได้ซ้ำนี่ ในของนางหลาจักได้ยังแล้วในแอวเพิ่นนะไม่ได้จังเบิ่งเด้อ
แล้วพวกปถือเข่ามานำเนี่ยพวก
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> เออ แม่มอน
อันนี้อันนี้นี่ไม่ไม่
ใส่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 
ไม่ไม่อันนี้
เบิ่งนางลาลงน้องอีกเด้อพี่น้อง <laughs> ลุยน้องอีกแล้วระวังปีงเข่าเด้อ <laughs> พอเลยยันแต่ปีงเด้อข่อยลงน้องบวกนั่นนี่นะ
ง่ายๆนะ ไม่เขา
เอ้ยกระปูหน่อยๆใส่ตำบังหง
เห็นแล้วก็เอา งูตัวนี้ โอ้มันสอดกันตัวนี่
จกปู จกเข้าไป ปลากั้งมันเขาหู้นั่นแหละปลากั้งนะ แต่ข้าวข่อยไปหากับเบามุดตะกี้ แล้วจกเอาจกเอา
กูให้หัวไปทั้งสองเลยเด้อ
เวลาเติบแล้วพี่น้องกระปูแม่มอนจะเอามาดอง ดองน้ำปลาไว้ตำใส่หมักฮุง กระปูขี้เล็กกระปูค่ายอยู่ในนี่นะ ทางนั้นก็ยังจกงอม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 อยู่ยังไม่ได้ขึ้นอยู่ได้พี่น้อง <laughs>
กบเห็นหยัง
แบะลงมากินน้ำพี่น้อง กินเมิดหญ้าน้ำหญ้าหยังก็กินได้กินดีแต่ว่ายันปักปาก หญ้าน้ำได้เพิ่นกินนะ แบะ โหลูกเพิ่นเอิ้นหาแบะแบะ <laughs> กระปูบ่ละ
เออนะ มาถือขอจะบ่ถือกันจะถือ
ได้กระปูบ่
กระปูคาย
กระปูคายไม่ใช่แหละบ่เห็นเลยเนี่ย
ลูกมัน
พี่น้อง นี่เห็นปะนี่ กระปูคาย มาเบิ่งในของนางหลาพี่น้อง นี่ ปลาขอกั้งเขียดแน่ ปนกัน ได้อยู่ดอกมกหนึ่ง <laughs> เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ อันเด เอ้ยหาหอบทีบ เอาคลิปนี้กับบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนกับพาพี่พาน้อง ลงห้วยกับนางหลา มาลิน <laughs> มาลินป่ามาเที่ยวห้วยเที่ยวห้อง หากระปูเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังเห็นเด้กระปูก็ได้ ได้สำนีแล้ว พอได้ปนอยู่ คลิปนี้ก็ แม่มอนขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งน้องน้ำคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อบาย <laughs>
บ๊ายบาย